นู่นนู่นมองนู่นนู่น Happy birthday to you Happy birthday to you นี่ลูกหนูเป็นอะไร
มองมองแต่เค้กว่ะ
เอา Happy birthday มองทางนู้นสิมองทางนู้นเอาหน่อยเห็นไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้จุ๊บกันก่อนจุ๊บจุ๊บ I love you Happy birthday นะคะมีความสุขมากๆนะ
แต่ได้ยินปะคลิปเนี้ยจะมีเสียงผู้หญิงแบบ
นี่ลูกหนูเป็นอะไร
มองมองแต่เค้กว่ะ
เอา Happy birthday
ก็คอยถ่ายถ่ายคงถ่ายคลิปให้นู่นนี่นั่นบลาบลาบลาแล้วเดี๋ยวฉันจะมาเฉลยว่าเป็นใคร แล้วรู้ป่าว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพปัจจุบัน แต่เขาเอามา repost ใหม่ในช่วงก่อนถึงวันเกิดพี่
ในนี้
เรียกได้ว่ายังคงโดนจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับหนุ่มกะลาค่ะหลังออกมายอมรับว่าได้แยกทางกับภรรยาจูนเพ็ญชุลีและกำลังคุยกันเรื่องหย่าอีกทั้งนะคะยังถูกโยงข่าวลือมีเมียน้อยจนกลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมค่ะแถมภรรยานะคะยังฟ้องดำเนินคดีกับสาวคนสนิทของเจ้าตัวอีกด้วยต่อมานะคะหนุ่มกะลาค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวลงคลิปเผยโมเมนต์ของพ่อลูกหลังพาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องมิวนะคะมาร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบสอง ปีของเจ้าตัวพร้อมกับเล่นกีตาร์และก็ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานก่อนที่น้องมิวนะคะจะเป่าเค้กวันเกิดให้คุณพ่อจนโดนแซวว่าตกลงวันเกิดใครกันแน่ค่ะโดยหนุ่มกะลานะคะยังได้โพสต์แคปชั่นถึงอวยพรวันเกิดให้ตัวเองด้วยว่าแค่มีเธอก็พอไม่ต้องมีของขวัญใดๆแฮชแท็กตกลงวันเกิดใครแฮชแท็กสี่สิบสองปีแฮชแท็กหนุ่มกะลาแฮชแท็กน้องมิว
นู่นนู่นมองนู่นนู่น Happy birthday to you Happy birthday to you นี่ลูกหนูเป็นอะไร
มองมองแต่เค้กว่ะ
เอา Happy birthday มองทางนู้นสิมองทางนู้นเอาหน่อยเห็นไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้จุ๊บกันจ้ะจุ๊บจุ๊บ I love you. Happy birthday นะคะ มีความสุขมาก ๆ นะ
ขณะที่ทางด้านเจนนิเฟอร์คิมนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันเกิดนะหนุ่มนะ คนที่มาร่วมการอวยพรในคลิปนี้คือตัวจริงของหนุ่ม คนที่อยู่คอยเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าดีหรือร้าย คนที่เห็นหนุ่มเนี่ยเป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนคนหนึ่งที่มีทั้งดีและร้ายในตัว แต่พวกเขายังรักและก็เป็นกำลังใจให้เสมอ นี่แหละของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด รวมไปถึงแฟนๆนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้หนุ่มกะลากันเพียบเลยทีเดียวค่ะจากประเด็นนี้นะคะทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละค่ะพิธีกรนะคะก็ได้ออกมาขยี้ข่าวและก็เล่าว่าแกได้ยินป้านในคลิปจะมีเสียงผู้หญิงที่คอยถ่ายรูปถ่ายคลิปให้นู่นนี่นั่นบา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 ฉันจะมาเฉลยว่าเป็นใครเพราะพอคลิปนี้ออกมาคนก็แห่มา happy birthday กันเต็มเลยแต่ก็จะมีอยู่บางคนมาด่ามาแซะว่าสร้างภาพต่อให้ทำตัวจุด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 แต่ก็มองเธอไม่เหมือนเดิมแล้วหรือบางคนนะคะก็บอกว่าไม่อินกับตัวกับใจไวๆนะพี่หนุ่มทำตัวสร้างภาพเหมือนรักลูกประมาณนั้นแต่ก็มีแฟนคลับของพี่หนุ่มที่ยังเข้าข้างเขาคิดว่าเสียงในคลิปเป็นพี่จูนแบบจุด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 ได้ยินเสียงพี่จูนดีใจจังเลยรู้สึกใจฟูเดี๋ยวนะคะใจฟูอะไรถ้าใจฟูจริงๆเขาถ่ายรูปลงไปแล้วจ้ะแม่แล้วเขาก็ไม่ได้ลงรูปพี่จูนมานานมากขนาดวันเกิดก็นึกว่าเขาจะใจอ่อนคืนดีแล้วเพราะไม่มีคำว่าหย่าซึ่งในคลิปก็ดูสนิทสนมกันนะนอกจากนี้นะคะพิธีกรค่ะยังได้โชว์รูปสาวมือที่สามที่ได้โพสต์สตอรี่ก่อนงานวันเกิดของหนุ่มกะลานะคะลงภาพเหมือนไปเที่ยวสักแห่งนะคะพร้อมแคปชั่นที่ว่าเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอโดยโพสต์ดังกล่าวนะคะเป็นเพลงกาลครั้งหนึ่งซึ่งเนื้อเพลงนะคะเหมือนหวนคิดถึงความหลังแล้วรู้ไหมว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปภาพปัจจุบันแต่เขานำมารีโพสต์ใหม่ช่วงก่อนวันเกิดพี่หนุ่มภาพนี้มันเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้วตอนที่คุณ ซี อี โอ เนี่ยไปออกเดทกับพี่หนุ่มมุ้งมิ้งกันซึ่งพิธีกรยังบอกอีกว่าจริงๆสถานที่ที่ ซี อี โอ เนี่ยไปเดทกับพี่หนุ่มพี่จูนเคยไปสวีทกับพี่หนุ่มมาก่อนแล้วแม่ ซี อี โอ แค่ไปเหยียบรอยสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าลงทำไมเพื่ออะไรก่อนที่ทางพิธีกรนะคะจะเฉลยเสียงผู้หญิงในคลิปในที่นี้ที่แรกนะคะจริงๆเนี่ยไม่ใช่เสียงพี่จูนเลิกใจฟูไม่ใช่เสียงพี่จูนแน่นอนเป็นเสียงแม่ของพี่จูนนั่นก็คือเสียงคุณยายน้องมิ้วเพราะในคลิปเหมือนน้องก็พยายามมองแล้วถามคนที่อยู่ใกล้ๆในคลิปนี้นั่นก็คือคุณยายสรุปแม่จูนไม่ได้อยู่ในโมเมนต์นี้ส่วนของขวัญวันเกิดพี่หนุ่มนะคะแม่จูนก็ไม่ได้ให้อะไรกลัวพี่หนุ่มเขาไม่อยากรับนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะจะเท็จจริงขนาดไหนเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะบอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ